ได้มื้อเช้านี่
ที่
ฮะ
ว่าสิหาศูนย์หาศูนย์บ่ได้มีแต่ศูนย์หกศูนย์ใบเดียวซ้ำ
ซื้อไปแล้ว นี่คือเลขศูนย์หลายแท้
พอรอ
อ้อ
ยืม บนซื้อซ้ำ
เอาอีกแล้วชุดนี้เอา
อ๋ออีกแล้ว
แก้มือพี่น้องแก้มือ
เออ อ่ะ
ยืมมันซื้อซ้ำ
โอ้
ผู้เราออก ขันบ่ถือก็วันสาปีหน้าก็จะให้เราหลวงตา
อ่า
หลวงตา
หา ศูนย์หาศูนย์
เออหาศูนย์หาศูนย์บ่ได้ได้ศูนย์หกศูนย์
อ่า
เออหามันไหลปลดออก
อืม
โอ้
ปลอกัน
ออกข้างเคียง
นะ นะ ได้ใบหนึ่ง
อ
อืม
ยืมสำเร็จก็บ่ถือก็ออกวันสาปีหน้าได้หลวงตาเขาเอาเงินไว้ว่าสนุก
ืม จะจังไงที่ศูนย์น่ะศูนย์หนาศูนย์นั่นตัวดิ
เออ เออ
ข้างหน้าก็
ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์หกศูนย์
โอ
อืม้
อืม
ศูนย์หน้าศูนย์หลัง
เออคันบ่มีศูนย์มุดดินแจ้นเลยงวดนี่
เออเป็นได้ไหน
มุดพ้นแถวนี่ล่ะ
ได้มาจากไหนหลวงพี่
ฝัน
ฮะฝันฝัน
พัน
อืม
ได้ไหนฝันได้ไหนอยู่ดิ
เออฝันว่าขี่จักรยานนี่ล่ะ
ฮะ
ขี่จักรยานนี่ล่ะขี่จักรยาน
เอามันก็จะเป็นมันก็จะเป็นศูนย์หก
ไฟฟ้านี่ล่ะ เอาล้อมันเด้
เอาหรอมันเป็นศูนย์
อืมอืม
อืม โอ้ฝันเท่เดียว
เออฝันทีเดียวก็บ่ฝันอีกเลย
เอา
ฝันก็เท่านั้นล่ะ
ฝันว่าได้ขี่จักรยานที่ไหนกับปูวางไหนวะ
เออ ขี่จักรยาน
ฮะวาง
นั่งอยู่กลางล้อก็ล้อข้างหน้าล้อนึงข้างหลังก็ล้อนึงน้องก็เป็นศูนย์อยู่ เออ
อ่าขี่จักรยาน
นั่งกลาง
เออ เออผู้ชายนั่งอยู่กลางเป็นพระนั่งอยู่กลางก็สิเป็นน้ำหาน้ำหกไปถึงตัว
โอ
เออ
้
อืม ขันคนลงปั๊บมันก็สิเป็นเลขแปดลงได้หัน เออ
อ๋อ
ลงปั๊บเออเป็นเลขแปดได้นะบ่ได้ลงมันก็สิเป็นศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์อยู่หันเนาะลงปั๊บมันก็สิเป็นเลขแปดน้องสองล้อเนาะ
คนลง คนบ่ได้ลงบาดนี่ อันนี้มือขึ้นบ่คะนี่
เออ ว่าสามมือขึ้นหลังหันละ
อืม
โอ้
อืม
ขี่อ้อมบ้าน
เออไปขี่ไปแก่ได้หรอก
อ่า
เออ
โอ้
อืม
ฝันจังซี่ เรียกเคยเขาบ่
เฮ้ยเขาหาเทียกับฝันนั่นสิกับเขาคือกัน
อ่า
หาเทียก็เห็นแตังไงคือกัน
อ่า
ไงคือไง
โอ
ฝากไม่ไปหรอกไงห้อ้มห้อม
แต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเป็นบ่จังซี่
บ่บ่เป็นตัวเดียว
อื ม
โอ
อืมหาเทียก็มา
้
ฝันบอกแต่ว่าเลขออกมาแล้วก็ตีถือก็มี
อ่า อ่า
อืม
เออบังโพดผู้บังก็ได้
โอ้โอ้มีงานทำบ่มีพี่น้องนะ
อืม
เออ
กำลังทำงานกำลัง
แค่อันไม้เท้า
ทำไม่เท่า
อืม
เพื่อสาวหลงพัดว่า
เจ้าน้ำปสเกิดเกิด สองห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง
เอาไม่ยังอ่ะพ่อสอมา
เอาพศเกิดสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
เอาเอามาใส่
เอา ฝันเจ้าของเนาะ
โอ
มัน้เกี่ยวเจ้าของ
เนี่ย อันเจ้าน้ำสกุลกับน้ำสกุลเจ็ดแปดเก้าวันนี้จำไปเจ้า
โอ้โธ
<coughs> ซื้อลงไปปืดเลข
จำปาแก้ว
เอา
อ๋อ
จำก็จอจานเนาะปลากระปอปลาเจ้าก็ขอไก่
อ๋อ โอ
จำปาแก้ว
้
เออ
อ่า
นั่นก็คนสูงสุดเลขสูงสุดเจ็ดแปดเก้าจำไปแก้ว
อ
อืมืซื้อลงไปทำไมเลขหลายเถอะเด้เออ
ม อ่ามักซื้อติ
อืม
เออ
อืม
เดี๋ยวพศเกิดกับสองห้าหนึ่งหนึ่ง
โอ
อืม
มันมันล้งไป อืม
อ่า
มันสิเอาคักๆมันเอาตัวได้บาดนี่
คักๆกันนี้จะได้ละศูนย์หกศูนย์หาศูนย์หาศูนย์มันมี
โอ้
อ้าว
เออ
ตัวได้เลยศูนย์หกศูนย์
ไอ้ศูนย์หกศูนย์
โอ
อืมรางวัล้ไก่เชี่ยงเก่าดอก
อ่า
ผมไม่ได้ที่หนึ่งอะไร
โอ้แต่คือเด็กนี่ได้มาจากความฝัน
ความฝัน
แต่ความฝันมาแปลเอาเนาะ
อืม เดี๋ยวตามอายุอายุเท่าไหร่ก็หกสิบเก้าโอ้ห้าสิบเก้าปีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นไปแรบหนึ่งอืมได้
อืม
อ่า
โอ้โอ้เพิ่นให้หาแปด
หา ได้ได้แปดหาเนาะมันก็ไปกระอายุตามอายุอีหลีกับมันก็
อ่า
ห้าสิบเก้าปีนี้
ห้าสิบแปดเข้าห้าสิบเก้า
อืม เออ
อ่า แต่ว่าได้ขี่จักรยานนี่ติมันหมายความว่าไหนติ
สาม เออนี่ละ
อืม
สามสิงหาก็เต็ม
อ่า
เต็มห้าสิบเก้า
อ่า
อืม
กันเจ้าตามวันเดือนปีเกิดก็
อืม
เออเกิดวันที่สาม
อ่า
เออวันเสาร์มันก็วันสุดท้ายเมื่อวันเจ็ด
อ่า
อืม เดือนก็เดือนเก้า
อื
อืม
เดือนสิงหาเดือนเก้า
ม
อืม
อืม
สามเจ็ดเก้าปั๊บมันก็ไปหลายตัวทะเลบาทเนี่ย
อ่าสิหลายตัวเนาะติ
โอ้ เออ
อ่า
มาบัดเลย
แต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
อืม
ห้าศูนย์ห้าศูนย์บ่ได้
อ่า
ที่แน่ๆศูนย์ต้องมาบ่
เออ เออแปดก็เจียงเบิดเจ้ามาสองเจ้ามาสองบ่มีแปดห้าห้าแปดเจียงเบิด
แปด
โอ
เกลี้ยงแล้ว
เจียงแล้ว
้
อืม
โทรมากับห้าบางจังหวัดว่าเอ้ยจังหวัดดอก
อ่า อ่า
ฮอดบ่ขายอันแล้ว
โอ
อื้ ม
เครื่องเดียวก็บ่ขายอันศูนย์ห้าศูนย์อันก็แปดห้าเครื่องเดียวก็บ่ขาย
โอ้
อ่า
โอ้
เครื่องเดียวกับบ่ขาย
บ่
อ่า
โทรมาหลายสายเราบ่ส่ง
อ่าตัวปล่อยไปได้ดังเลย
บ่ขายเลย เออ โอ้ยกันว่าสามตาปล่อยเลยว่าคิดไปย่านนี่หยังเนาะ
อืม อ่า
โอ้ย
ย่านให้หยังติ
เออ หนึ่งซอยรัฐบาลเนี่ยขายดีแท้
อืม
ลอตเตอรี่
อ
อืมื
ม
คันเจ้ามือย่านเจ้ามือก็บ่ได้เงินดิ
โอ้ อ่า
อืม
เออ
โอ้อ๋อ
แม่นบ่ ถ้าเกิดมันบ่ออกมาสิบ่เสียดายน้ำคนที่เจ้ามือก็ได้เนาะโอ้ย
เออ
เอาแคนแคนนี่แหละติ
ก็ใครเออเห็นกัน
ศูนย์ห้ากับศูนย์หกนี่แหละ
อ่า
เออ
แปดหาบ่มีเด้
ไปหลาย
เออ
หาแปดเบิดดิ
ทางเลย เออ
โอ
อื้ ม
บ่มันว่าบ่ดีเด้มันมีสองคมเนาะ
อ่า
เออ เคยหลายทางคือกัน
อ้าวอันนี้ก็คือเรียกเพิ่นฝันได้อพี่น้องเด้อ
อืม ฝันฝัน
อืมฝัน
ฝันจังซั่นละ
อืม
อืม
อ่าพิจารณาเอา
พิจารณาเอาเสียคมพระเสียสะเสียไส้เสียคมฝันเสียพันเสียหมื่นเพิ่นว่า
อ่า โอ้ เออ
เขาหมุนรูบางกอกหลวงพ่อบอกรูบ้านนอก
อ่า
เออ
แต่ถ้าอยากได้โชคได้มันก็อย่าลืมตัวนี้
เออนั่นละอ่ามันแม่น
ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์
อืมอืม ไม่ต้อง
เอาเขียนเลยเลย
งวด
เออ
ออกหาเก้า ล่างหาสอง
อ่า
อืม
ปล่อยไปหาสามมันก็ยังลงมาหาสอง
อ่า
เอองวดแล้วมา ศูนย์สี่มันก็ลงมาศูนย์สอง
อ่า
เนี่ยมันจะลงไปศูนย์สามตัวลงวันศูนย์สี่ศูนย์สามตัวบัด
อืม
อืมมันจะขึ้นไปซะ
อ่า
น้ำยากยากเลย
เอากับฝันที่ที่ที่นั่นที่ขี่จักรยานอ้อมบ้าน
อืม อืม
อ่า
ของมันนี่มันเทวดาเป็นอยู่วัด
ก็เลยว่าศูนย์หน้าศูนย์หลัง
เออ
พระ
คุณอาคุณหลัง
เป็นพระเออเป็น
ผู้ใส่ เป็น
เป็นโยม
อ๋อ
ช่วงฝันน่ะ
ในฝันนั่นเป็นโยม
เป็นโยม
อืม
เออ
โอ
ขี่จักร้ยานเป็นโยมมันโอ้เป็นโยมเด้อพี่น้อง
เออเป็นโยม อืม
เออเป็นโยมเพิ่นก็เลยตี
มันก็น้ำหาน้ำหกอยู่แล้ว
โอ้โอ้โอ้
มันแกะเก่าตัวนี้เนาะปู่โอ้ย
อืม คันคันเป็นผ้าในสิเป็นมันสิเป็นแปดเป็นเก้าไปสั่นอืม
อืม เนาะ ครับนั่นนั่น้ผ้าเหลืองปิว
โอ
อืมแม่น
แวะแวะเต้
อืมผ่าเลี้ยงบ่ได้มันสิถือค้อนโยมคันผ่าเลี้ยงขี่
อันนี้
อืม
จักรยานอืม
เออ แต่ว่าอันนี้ช่วงฝันนี่ฝันว่าเป็นโยมอยู่
แม่น
โอ้
ตัวเก่าหั่นล่ะบ่เปลี่ยนดอกเพิ่นว่า
อืม
เออ
เออ
แต่ว่าหาบ่ได้หรอกว่าแปดห้าครับปู่
เบิดมาสองเจ้าบ่มีเลย
หมดเลย
บ่ว่าแต่แปดห้าห้าแปดเจียงเบิด
อ่า
ศูนย์ห้าศูนย์ก็มีเหลือศูนย์หกศูนย์ไปเดียวคอรอน
เอาเอา
อ้าวศูนย์หก
เออ
เอาซ้ำติ
ศูนย์นี่แหละ
เอาทำยืมจ้อย
ยืมซ้ำ
คันบ่ถือก็สิพ้นตัวออกพรรษาปีหน้าก็อีขึ้นเราเงินไว้ก็ได้
โอ้
เออ
เอาประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางปู่
เออ ขายไม่เท่าบ่ได้ก็ได้
เอา
สามตา
อืม
อืม
อ่าคาดว่าเลขออกจากนี่แหละโอ้ย
อืม
ย่านไรก็เลยฝากเตือนเจ้ามือคัดทุนหน่อยก็ถอยไป
เออ
<laughs>
อ่า
นั่นล่ะแม่น
เอ่อยาสามารถเป็นเจ้าเป็นนั่นเด็ดขาด
อืม อืม
อ่าขั้นย่านซ้ำนี่เพิ่นว่า
โอ้ยเป็นหาเครือพี่น้องคนน่ะมึงดู
อ่าเอาเพื่อได้โชคได้หมานย้ำแล้วย้ำอีกพี่น้องตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นปู่สามตาเนาะแล้วก็หนึ่งหกอ่าหกหนึ่ง
อืมย่ำอีก
เออ
ห้าเนี่ย
เออเออหกหนึ่งห้าก็อย่าถิ่มเพราะ
อ่า
เนาะ
ว่ามันเป็นเลขไอ้เลขเก่งเบิ้งเลขไอ้นี่เบิ้งงวดแล้วมาปล่อยแบบบ่ออก
อืมฮะ
เออมันบ่หลายหางดอกสองหางหนึ่ง
หานมาน้ำกรดเนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์กับหกกับหกกันหนึ่งห้าเอ้า
อ่า
อืม
อ่า
มันก็บ่แน่ได้ล่ะปล่อยไปหาศูนย์
อ่า
ออกหนึ่งห้าก็
โอ้หกหนึ่งห้านี่ตั้งต่องวดพุ่นตัวนี้
ก็ได้ได้ล่ะนะ
อ่า
เออแต่ต้องงวดบ่ได้เลย
ที่ว่าเป็นช่องเจี๊ยบหนึ่งหกห้านี่
อืม
แม่น
อื
โอ้บ่ลืมตัวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวมาเขาก็ปล่อยกันหกหนึ่งห้ามันสองควบมือนี่เฮ็ดจังไดล่ะ
ม อ่า ครับผม
เอาสองหางหนึ่งมันหลายดอก
อ่าอ่าแคปหน้าจอเอาไว้พี่น้องเด้อฝากตอน
อย่าไปเล่นนักเด้อโยมเด้อ
ฮะ
พันคุณพันก็พอ
เอาซ้ำนั่น
เออ
เอาตัวนี้ฝากมาแล้วพี่น้องปูสามตา
ปากมาแล้ว อืม
ย่างบ่ได้ได้พันคูณพันเพิ่นว่า
อืม
เอา
จงว่าจะซื้อปลาทูปนมาวัดน้ำแน่ล่ะ
เออ <laughs> อ่าสุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆ